สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์ One Man Team <laughs> แน่นอนว่าวันนี้นะคะมาเล่นกิจกรรมปีใหม่ทั้งทีเนี่ย คือมันจะมาเป็นคนปกติอะคือมันก็ไม่ใช่พวกเราไงนึกออกปะคืออยากให้เห็นตากล้องตอนนี้มากว่าตากล้องสภาพเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพบเจอเหล่าสัตว์ที่น่ารักทั้งหลายนะคะของงานนี้นะคะ มาที่ตัวแรกเลยค่ะ สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำพุครับ
น้ำพุแต่งเป็นอะไร
แต่งเป็น frog ครับ
แต่งเป็น frog นี่คือเห็นทางปะคือที่อยากรู้ว่ามันแบบ
เห็นครับ
เห็นจากพื้นปะ
ระวังระวังหมาออกนะ
กะมาเอาเงินรางวัลเลยหรือเปล่าเนี่ยแต่งอย่างเงี้ย
ไม่ได้กะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม
อ่า
จะจะไม่ได้เงินรางวัลเพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่าอะไร
นี่นี่
นี่นู่น frog ตัวที่สอง
สวัสดีครับ
ครับ frog ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เป็น Big Frog ครับ
เฮ้ยรถมา
หลบรถหลบรถหลบรถมองไม่ค่อยเห็นทางครับ
แล้วคนนี้อ่ะอยากถ่ายอ่ะ
แล้วก็ส่วนตากล้องของเราเป็นอะไรครับ
อุ้ยอยากถ่ายได้ไหมเดี๋ยวถือให้
สวัสดีครับ
ไอกระต่ายยักษ์ของแท้เลย
ผมเป็นกระต่ายยักษ์ครับ
แต่อยากให้ทุกคนรอดูพี่ซันเป็นเป็ดที่ขาเต๋อนิดนึง
เป็นขาเต๋อ
เออ
มาก
แต่ว่าเกมแรกครับก็คือสัตว์ทุกตัวจะต้องมาแข่งเกมโกโกวากันนะครับ คนที่ชนะจะได้เงินรางวัล คนที่ไม่ตายนะครับจะได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท ถ้าไม่มีใครตายเลยจะคูณสองเป็นคนละสองร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าแพ้จะต้องโดนลิปสติกเขียนหน้านะครับ
น่ากลัวมาก
โดยคณะกรรมการตัดสินจะเป็น Big Frog กับ Butterfly โอเค พร้อมนะครับคาบิบาร่า
พร้อมครับ
เอ้าคุณเป็นอะไรเนี่ย
ผมเป็นคาปิบาร่าไง
เอาเหรอ
นี่เห็นไหม
เฮ้ยคุณเห็นไหมข้างหลังนั่นน่ะ
แม่แม่มาเป็นกรรมการไหมแม่หญิงกับแม่น้อย
มันธรรมดาที่ไหน คนอื่นเขามาเป็นสัตว์บกกันนะเนี่ย
มาจากโลกใต้ทะเลลึก
เออเกินไปหรือเปล่า
อินฟูหน้าน้ำทะเลมันก็ต้องเป็นสัตว์ทะเล
อ่ะก็ถูกก็ถูก
ใช่เนี่ยคนหน้าเหมือนคาปิบาร่ามันก็ต้องแต่งตัวเป็นคาปิบาร่าอย่าให้เห็น
เหมือนปลาหมึกเหรอ
ไม่แต่ฉันชอบทะเลไง
อ๋อ ว้าวน่ารัก
เอาเอาเอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำไมพี่สัน
อันนั้นเป็นชุดเป็ดหรือชุดคุมอาบน้ำอันนั้นนะ
เคยดูสควิดเกมไหม อ่ะผมจะทำหน้าที่เป็นโกโกวา
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอ
ไลออนนิดนึงไลออนด้วย
รอมูฟาซ่าแป๊บนึง
มูฟาซ่านิดนึง
มูฟาซ่าเร็วมูฟาซ่าไปเลย
มาเลยมูฟาซ่า
โอเคนะฟังกติกานะ เอ่อ อันนี้ ต้นไม้นี้ ต้นไม้นี้ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเส้นชัย ใครเลยผมไปได้ปั๊บ คนนั้นชนะเกม ผมจะ A E I O หยุด แต่ถ้าใครหยุดไม่ทัน จะมีเอ่อ butterfly ตองอยู่ไหนวะณิชาจะเป็นคนที่ช่วยผมดูอีกคนนึง สำหรับคนที่ขยับ คนที่โดนทำโทษจะเป็นคนที่โดนแม่แม่แม่หญิงกับแม่น้อย กับแม่ของน้องเคสเขียนหน้าด้วยลิปสติก นะครับ
เอาทุกคนตั้งใจฟังนะ
A E I O หยุด ตายเออตาย ลื่นก็ตายอยู่ดี ตายสองโฟโต้กับต้องตามมาช่วยเป็นกรรมการดูว่าใครขยับโอเคไหม อ้าวไป พี่แมวโฟโต้เศร้าว่าโฟโต้ลื่น
ไม่เป็นไรโฟโต้รอบต่อ
รอบต่อไปมีรอบต่อไปมี
เกิดอะไรขึ้น
มีการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
ยังมีอีกตา ยังมีอีกตา
A E I O หยุด ตะวันตายลื่นไหมโฟโต้เลย
มันเบรกไม่อยู่จริง
เฮียเขาลงสนามแล้ว
คุณคือคนที่ได้ตังค์
ผมเป็นคนที่ได้ตังค์ในเกมแรกอะคุณคือผู้ชนะครั้งแรกมันก็ต้องชนะครั้งต่อไปหรือเปล่า
แล้ว
คุณก็จริงจังเกิน
เฮ้ยผมไม่ได้
คุณจริงจังเกิน
ผมเล่นเล่นๆนะเนี่ยยังไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะเนี่ย
ขอหนึ่งคำครับ
บิ๊กฟ็อก
ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านพร้อมนะครับ
เอ ไอ โอ ยู หยุด
นิ่งมากนิ่งมาก มันเก่งไม่อยู่
มันเป็นยังไงเนี่ย
ยังไม่ออก
หายใจไม่ออก
หยุด
เดี๋ยวซัน
อะไรมึงเนี่ย เอ ไอ โอ ยูหยุด เอ อี ไอ โอ ยูหยุด เอ อี ไอ โอ ยูหยุด เอ อี ไอ โอ ยูหยุด
เอ
โอเค
เต้นเลย
ไหนว่าทำเสียงไงไลออนทำเสียงยังไง
กูเพิ่มคิ้วให้มึงข้างหนึ่ง อ้าวแค่นี้พอ
มีปีไหนที่มันจะไม่โดนเลยวะ
โอ้โหแม่ แม่ โอเค
แม่ดูแบบ
เฮ้ยมึงไม่ต้องเนียน ไม่ต้องเนียนมาเลย
ไหนไหนพี่นัทเหรอ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่รู้สึกว่ามัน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 ถ่วงไปข้างนึงอ่ะ
เอาเอาเพิ่มไหมเอาเพิ่ม
ไม่ไม่เอา
ไหม
เกรงใจแม่ ทำไมทุกคนนิ่งเหมือนถ่ายบัตรประชาชนเลยอ่ะ
พูดสลดไงสลดเป็นคนแพ้
สลดสลด
เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกหัวหน้าทีมของทั้งสองทีมนี้ ว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วในป่าของเราผู้เลือก เขายิงฉุบแล้วคนชนะได้เลือกก่อนอ่าเขา
คนชนะเลือกลูกทีม
จนกว่าจะครบ อ่าอ่ะเอมเลือกก่อนคนแรก เป็นเป็นสั้นมาต่อมาต่อมาต่อ
เป็นสั้นเป็นสั้น
ผู้ชายกบผู้ กระต่ายนัด
ไดโนเสาร์
เอาไดโนเสาร์แมวเอาไปแข่งกันรอบแรกโอ้ เฮ้ยอันนั้นไอ้ตันวิ่งเปล่า โอ้
มันเหนื่อยไหมเนี่ย ขาคู่ขาคู่ บทลงโทษผู้แพ้มา
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอ
ข้างหลัง กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอเฮ้ยกบมึงไม่มองคนดูเลยอ่ะ
โอ้ย
โอเคโอเคโอเคจบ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 
เรื่องก่อนแล้วครับแม่
จ้ะก็มีสปาเกตตี้ไส้อั่วไส้กรอก ไก่ต้มน้ำปลาไก่นึ่ง ยำ ยำแหนมใช่ไหมลูกยำแหนม กุ้งกุ้งฝอยทอด แล้วก็ขาหมู
ปลาทู
ปลาทู เฟรนช์ฟราย
ตรงเนี้ยแม่คิดว่าหมดไหม
แม่ก็ ก็อยากจะให้หมดแหละ
เหลือทุกปี
เพราะว่าปีไหนก็ของเยอะมากอาหาร
เหลือทุกปีใช่ ฝีมือของหม่ามีจ้าค่ะ
อร่อยหมู
ฉันมีส่วนทำสปาเกตตี้นี้ ฉันเป็นคนคนเส้น เป็นคนคนเส้นให้มันติดกัน
พวกแม่แม่ชนแก้วกัน ให้ลูกมีความสุขให้ลูกทุกคนมีงานการที่ดีเงินทองไหลมาเทมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะลูกนะ โชคดีทุกอย่างรวยรวยเฮงเฮง ทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบัติปรารถนาทุกอย่างเลยสาธุ
แม่ค่ะ
สำเร็จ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 ทุกคน
แข่งมัน
ให้ผมใส่ชุดอะไรเนี่ยมาถอดชุดอะไรกันเนี่ย ตายตายละ
แป๊บนึงแป๊บนึงน่ารักอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเองดูหมดสภาพวะเดี๋ยวผมจะเป็นพิธีกรนะครับ Hello I am a frog from Thailand. I'm a President เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี you know. Okay, today we present สู่สู่ animal animal เดี๋ยวผมจะเรียกมาถามคำถาม จะออกมาเป็นทีมก็ได้ หรือจะออกมาเดี่ยวก็ได้ คนแรกที่ผมขอเสนอให้มา present นะครับจักรพันธ์ คุณมีทีมไหม
ผมทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ เอา
ถ้าในฐานะของสัตว์ ทำไมคุณถึงเลือกเป็นเสือครับ
ที่ผ่านมาผมอาจจะเป็นเหยื่อมาตลอด ผมอยากมี feel แบบเป็นเสือบ้างผมอยากล่าเหยื่อบ้างอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ไม่ไม่ไม่ที่ผ่านมามันอาจจะ look ผมอาจจะดูน่ารักด้วยความที่ผมต้องมาเป็นผู้นำผมอาจจะต้องแต่งตัวเป็นเสือให้ดูน่าเกรงขามบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่คือเหตุผลของเขานะครับ รู้สึกยังไงในวันนี้ที่คุณต้องมาแต่งอะไรแบบนี้
ก็ดีนะครับยินดียินดีได้แต่งเพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่เราต้องมาม่วนจอยกัน
คุณ
อ๋อ นี่คือโปรโมทเพลง
ฉันจะพาเธอเป็นรำกันละลา
สุดท้ายนี่มีอะไรอยากจะฝากให้กับสัตว์ป่าทุกตัวในนี้ไหม
ก็วันนี้ผมเป็นเสือนะครับพวกเหยื่อทั้งหลายก็ระวังไว้ด้วย
ที่ที่เวลา ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
เหยื่อทั้งหลายก็ระวังไว้ด้วย
มันก็คิดว่าตัวเองสามารถที่จะพังบ้านทุกคนได้เลยไปหาบ้านสุดท้ายคือบ้านของเจ้าม้าผู้ทรงพยศและมีอิทธิพลในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่แล้ว หมาป่าก็เข้ามาพบว่าหมา
โอ้ม้าแข็งแกร่งโอเคแนะนำตัวหน่อยนะครับเออน้องเคสครับทำไมถึงเลือกเป็นคาบิบาร่าครับ
เพราะว่าน่ารัก
อ๋อ
หมายถึงคาปิบาร่าเหรอครับ
ครับ ไอ้ม้าดำ
มา
คุณชื่ออะไรครับ
ใส่ลงมาใส่ลง
ทำไมถึงเลือกเป็นหมาป่า
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหมู่บ้านแห่งนี้อยู่แถวภาคอีสาน
อ๋อ
และแล้วหมู่บ้านแห่งนี้จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นหมามาก่อนหมาธรรมดาแต่ดันชอบกินตำป่า
กินตำป่า
ใช่แล้วผมกินบ่อยๆกลายเป็นหมาป่า
อ๋อทำไมคุณถึงคิดจะไปทำลายบ้านเขา
เพราะบ้านเขามีตำป่า
อ๋อมีชื่อในวงการสัตว์ไหมเขาเรียกคุณว่าอะไรหมาป่าตัวนี้ชื่อ
อ๋ออ่าโอ้ยไม่ได้คิดมาเลย
แนะนำตัวหน่อยครับเจ้ากระต่าย
สวัสดีครับผมชื่อนัทครับผม
มีทำไมถึงเลือกเป็นกระต่ายครับ
เพราะว่าพี่โนเรียกผมว่ากระต่ายยักษ์ครับ
ครับใช่ครับเพราะว่านัทอยู่ไม่ค่อยสุขแล้วก็ alert ตลอดเวลาแล้วก็ตัวใหญ่นะครับนัทมีอะไรอยากจะบอกคณะกรรมการไหมครับ
อยากจะบอกว่าได้ชุดนี้มาเพราะแฟนเลือกครับ
แล้วจะถูกตัดคะแนนเพราะความหมั่นไส้ไหม
งั้นนัทมีอะไรอยากจะบอกแฟนไหมครับ
รักนะ
ชื่อทีมสัตว์ป่าหลงฝูงครับ
พวกเราคือสัตว์ป่าหลงฝูงแค่นี้เหรอ
มีวันหนึ่งเกิดแผ่นดินถล่ม
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
แล้ว
อันหูแผ่นดินไหวเร็ว
สัตว์คนละ
Earthquake earthquake earthquake
เย้เจ๊สัตว์คนละฝูงได้มาเจอกัน
สัตว์แต่ละตัวก็เลยหลงฝูง
อ๋อมันเลยทำให้เกิดการพลัดหลง
ใช่
Earthquake
แล้วมีกบสองตัวกบสองตัวที่เห็นเรียวพาร์ทกำลังจมน้ำอยู่
เรียวพา
อะไรนะ
เรียวผาดเรียวผาด
อ๋อเรียวพาด
เรียวพาดอ๋อเรียวผัดมันเอง
จมน้ำอยู่
เราตัวละ
โอ้ยกระโดดกระโดดไปช่วย
กระโดดลงไปช่วยเรียวผัดมีการอคติกับสัตว์คนละฝูง
อ๋อ
แต่ เหมือนมึงดูมาเมื่อวานนี้
ทำไมถึงแต่งเป็นกบคะวันนี้
จริงๆ
ไม่ต้องถอดก็ได้
I'm a frog but the truth I'm a prince princess
อ๋อ Prince
I'm prince prince oh prince prince okay I'm a prince I'm a prince yes and in, in the past I'm a go to see a true love you know true love I find her true love but I don't see anything
Prince
Yeah, yeah.
But
Now?
one day but one day I see a, a witch witch help from from a prince
Transform
Became, became a frog.
Transform
became transform a frog you know but now today I see a princess but I don't know she love me I don't know but but but
มันมาตรงนี้ได้ไงวะ
but
จับ butterfly
if, if she love me and kiss me to uh, a head I transform to a prince.
โอเค
ดีเอ็น
ไม่ใช่แล้วบอกนั่นนะบอกนั่นไม่กลายเป็นคนเหรอ
No
ไม่เลยปล่อยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย Let him go let him go
โอเคจบแล้วจบแล้วครับจบแล้วหมดแล้วครับโอเค thank you thank you thank you
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีพ่อเป็ดและแม่เป็ด
Yeah.
แต่งงานครองรักกันมา
Yeah.
จนวันหนึ่งเขาพวกเขามีลูกออกมาสองตัว
Yeah.
เป็นเป็ดสีขาวและเป็ดสีดำพ่อและแม่เป็นสีอ่อน เมื่อมีลูกสีดำพ่อกับแม่จึงทำการทะเลาะกัน เพราะว่า
เฮ้ย อย่ามายุ่งนะ
อะไรอย่ามายุ่ง
เธอหาว่าฉันมีชู้
โอ้
ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ได้มีชู้
แล้วลูกเป็ดสีดำดันได้ยินที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน จึงหนีออกจากบ้าน
โอ้ดราม่าว่ะ
บ้านเรามีใครสีดำอีกไหม นอกจากพี่
มีคุณย่าไง
อ่างั้นเราต้องตรวจ ดี เอ็น เอ พี่ เพราะพี่ก็อาจจะเป็นสีดำได้ แล้วก็ค้นพบว่าพี่ก็เป็นลูกบ้านนี้เหมือนกัน
โอ้แล้ว
ป๊าป๊าขอโทษแม่ยัง
ขอโทษก่อน ใช่ขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันเข้าใจผิดไป
โอเคโอเค
แล้วครอบครัวเราก็อยู่แบบสูง
โอเคโอ้
แม่จับได้ของตัวเองไหมเนี่ย
ไม่ได้สิแม่น้อยจับได้ของสั้นโอเค
อันนี้ของใครมีของใครไหมครับ
ไม่มีหรอก
ครับผม ได้เลยครับกบน้อยอะไรนะครับ
แกะเลยแกะ
เครื่องนวดอุ้ยของดี
นี่ไม่ได้แปลงมาหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ยรออันนี้เลยเนี่ย
โอ้
แปลงมาหลายเดือนแล้วนะครับ
ณิชาเธอได้อะไรอ่ะ
ไข่ดาวได้ด้วย
เครื่องทำแซนด์วิชเลยไปแฟนมารู้
เครื่องปิ้งขนมปังเหรอ ได้อะไรจริงปะ
ได้หม้อหุงข้าว
แม่ได้อะไรครับ
แล้วเป็นแม่น้อยได้ อันนี้น่ารักสงสัยจะเป็นของคุณโบนั่นแหละ
ใครได้เกลาดอสอ่ะ
แม่ผมได้แกระดาแต่ผมขโมยไปแล้วค่ะ
ครับแม่แม่น้อยแม่หญิง แม่แม่เคสชื่ออะไรนะ
แม่ใหม่
แม่ใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับแม่ครับ แล้วก็โน
ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกเรื่องที่ทำนะลูกนะ
สมหวังดังใจปรารถนานะในทุกๆเรื่องขอให้
สำเร็จนะลูกนะ
สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
รวยแล้วรวยอีกทุกอย่าง
สุขภาพแข็งแรง
ให้ถึงใจที่มุ่งหวังให้สำเร็จ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อุปสรรคอะไรก็ให้มาลายสิ้นนะลูกนะ ให้โชคดีโชคดีโชคดีสำเร็จ
ดีนะคะ
ครับ
โอ้
เด็กๆเข้าไปเลย ผมก็ขอเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันนะแม่นะขอนะครับก็พวกเราก็ขอบคุณแม่ที่ทำให้ แม่ทั้งสามคนนะครับ ที่ทำให้บ้านเป็นบ้าน ถึงแม้ว่าพวกผมจะโตขึ้นไปกันขนาดไหนก็ตามแต่โน่รู้สึกว่าทุกๆ ครั้งที่ถ้ามีแม่แม่ทุกคนมาอยู่ด้วยโน่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันถึงครบนะครับ ไม่ว่าพวกโน่จะโตขนาดไหน หรือว่าจะเก่งกันขนาดไหน จะไปเอาชนะใครอะไรก็ตามแต่แต่สุดท้ายแล้ว แม่ก็คือแม่นะครับแม่เป็นคนที่ทำให้พวกเรา
น่ารักมากเลย
เป็นพวกเราแบบทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ โน่ก็จะทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดนะครับ อยากจะดูแลพวกเรา ทุกๆคนทุกคนโน่ขาดซันก็ไม่ได้ ขาดเค้กก็ไม่ได้ ขาดณิชาก็ไม่ได้ ต้องตา นักบอลของทุกๆคนนะครับ พวกเราทำงานกันเป็นทีม หวังว่า จะชนะทุกอย่างที่ตั้งใจ ไม่ว่าจะยากหรือง่าย นะครับ ถ้ายิ่งรวยเท่าไหร่ ก็อยากพาแม่ไปเที่ยว อยากซื้อนู่นซื้อนี่ให้แม่ อยากจะดูแลแม่แม่ให้ดีที่สุดครับ สวัสดีปีใหม่นะครับแม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้สมหวังทุกคนนะคะ
ขอให้ลูก ทุกคนนะ เป็นที่อยู่ด้วยกันที่ร่วมสู้ฝ่าฟัน อยู่ กับลูกอ่ะ ทุกคนน่ะ ที่ช่วยกันน่ะ ให้ทุกคนน่ะ มีแต่ความสำเร็จให้ทุกคนเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยให้สมหวังทุกอย่างนะลูกนะเพราะแม่รู้ว่าอยู่ที่นี่จิตใจทุกคนรัก ผูกพันรักกันทุกคน
สำเร็จเจริญเจริญรุ่งเรืองนะลูกคนสวย ยูได้ลูกสาวคนใหม่แล้วเนี่ย ลูกสาวคนใหม่
ครับ
แม่ป้าแม่
สวัสดีค่ะ